เมนูวันนี้เต็มใจเสนอ ปลาช่อนผัดพริกไทยดำ เริ่มต้นด้วยการเอาปลาช่อนหั่นเป็นชิ้นๆ ไปคลุกแป้งบางๆ และนำมาทอดให้เหลืองกรอบทิ้งไว้ก่อน เมื่อปลาเหลืองกรอบดีแล้วเราก็เอามาวางพักทิ้งไว้ให้เย็น วันนี้เราได้รับเกียรติจากเชฟแบงค์แห่งหมู่บ้านหนองพลับที่จะมาปรุงปลาช่อนผัดพริกไทยดำให้เราได้ชมได้ชิมกันนะครับ ดูทักษะการโม่พริกไทยดำของเชฟแบงค์ซะก่อน ไม่ธรรมดาจริงๆ หลังจากเตรียมเครื่องเคียงเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว เชฟแบงค์ได้ทำการตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไป เอากระเทียมลงไปเจียวเสร็จแล้วก็เทพริกไทยดำที่โม่ทิ้งไว้ ผัดไปเรื่อยๆ ระวังอย่าให้กระเทียมไหม้ ดูเหมือนว่าไฟที่ใช้จะแรงไปสักนิดหน่อย เชฟได้ทำการยกกระทะออกไปปรุงข้างนอกก่อนที่กระเทียมและพริกไทยของเราจะไหม้ซะก่อน เครื่องปรุงที่ใช้ก็มีไม่ได้เยอะแยะมากมาย เริ่มที่ซอสหอยนางรมใส่ลงไป ปริมาณที่ใช้นี่ก็ต้องกะเอา อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีกเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความเค็ม เสร็จแล้วก็เอาลงไปผัดอีกครั้งให้ซอสของเรามันเจ้มจน ใส่หัวหอมลงไปอย่างแรกเพื่อให้มันสุกเสียก่อน ก่อนที่จะใส่ผักชนิดอื่น เติมน้ำเปล่าลงไปแล้วผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าหอมหัวใหญ่ของเราจะสุก ถ้าชิ้นไหนมันใหญ่เกินไปก็ใช้ตะหลิวนี่แหละทำให้มันเล็กลง ใส่พริกเขียวและพริกแดงที่ซอยเตรียมไว้ลงไป หลังจากชิมดูแล้วเชฟยังไม่พอใจ เพิ่มน้ำปลาลงไป ใส่น้ำตาลเพิ่มความหวาน ใส่ซอสหอยเพิ่มลงไปอีก เพื่อเพิ่มปริมาณซอสให้พอคลุกปลาช่อน เติมน้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อยแล้วผัดต่อไปให้เข้ากันดี ชิมรสชาติอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ เมื่อถูกใจดีแล้วก็ใส่ขึ้นฉ่ายลงไป ใส่ปลาช่อนที่เราทอดเตรียมไว้ลงไปคลุกน้ำซอสในกระทะ คลุกให้น้ำซอสกระจายทั่วชิ้นปลา พร้อมแล้วตักเสิร์ฟใส่จาน ปลาช่อนผัดพริกไทยดำ แล้วพบกันใหม่เมนูถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
One, two. เปิดใจขี้เหล้าแน่ เปิดใจขี้เหล้าแน่ ภาพลักษณ์ดูแย่แต่ฮักแท้เด้น้อง เปิดใจขี้เหล้าแน่ เปิดใจขี้เหล้าแน่ ถึงอ้ายมักแก่แต่ก็ดูแลน้องได้ คันบ่เชื่อก็ลองเบิ่ง